นี้เราเข้าตอนนี้ออกได้ตอนไหนครับ
สาม
3 ทุ่ม
แต่ว่า ก็นาย วันเสาร์ นาย
อ๋อมีไนท์วันเสาร์
ได้
ไอ้ย่าเอา เต็มเลย โอ้โหไก่เพียบเลย อนุญาตในการตกปลา ใช้เหยื่อบ่อเท่านั้นห้ามเม็ดโดด ห้ามตะกร้อวิ่ง ห้ามเบ็ดตัวเดียว เอ้ยไม่ใช่ให้เบ็ดตัวเดียวเงี้ยง
ตอนนี้เอา
อันนี้ไม่ออกได้ เครื่องดื่มบ่อทำจำหน่าย ลดกลิ่นหอมให้ <laughs> มาจำถังกะละมังหนึ่ง50 บาท อ๋อเหรอ ให้เขียนไหม คันเดียวครับ เอ้าคนคนเดียวกันนี่
ซื้อคนละ
ขนมปัง
ใช่ทางขาวเหรียญนวดค่ะ
เอาปังขาวครับ
แล้วว่า ไปฝั่งนี้ไปฝั่ง
ฮะ
ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
เดี๋ยวตกตรงนี้แหละครับใกล้ๆเนี่ยแหละ
อันนี้คือขาวนะคะ จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นไส้ก็จะมีไส้ปนมาด้วย
ไหนลองไส้เนื้อดูครับ อืมเอ้ยติดมือ งั้นก็
อันนี้ถังละ120เท่ากัน แต่ถ้าเป็นถังดำอันนั้นหนูนวดให้แล้ว พี่แค่ไปผสมน้ำเพิ่ม เท่าที่พี่แบบ เท่านี้แหละตีได้อะไรประมาณนี้
อืม
อันนั้นพี่ก็ไปผสมเพิ่ม แต่อันนั้นจะ240อันนั้นหนูนวดให้แล้ว
เล่นเหรียญนวดไม่เป็นอ่ะ
มันจะประมาณนี้ อันนี้คือหนูนวดให้แล้ว
อืม เล่นไม่เป็นเลยเหยียนว่า ตกแต่เป็นแบบเนี้ย อันนี้แหละครับ
ตัวไหนคะ
เอาเนี่ยครับ
อันนี้ถังหนึ่ง
ถังละเท่าไหร่นะครับ
อันนี้120ค่ะสองอันนี้เท่ากันราคาเท่ากัน
120 อืม
หรือว่าพี่จะเอาไปผสมกันก็ได้สองตัวนี้ ผสมกันได้
ผสมอ่ะ
ส่วนมากเขาเล่นผสมกันเหรอ
ก็แล้วแต่ลูกค้าค่ะ <laughs> บางคนก็แบบ
แล้วแต่ลูกค้าค่ะ
บางคนแบบว่าจะผสมไอ้นี่ แต่บางคนก็จะเอาแต่ตัวนี้ไปผสมน้ำแล้วก็ผสมหัวเชื้อ
อ๋อ
ก็คือที่พี่วิจับอะเป็น original
ไม่ใช่ขนมปังเปล่าธรรมดา
เออนั่นแหละ
นี่ถ้าตีอีกสักหน่อยนี่ละเอียดนี่ตกปลานิลเลยเนี่ย <laughs> เอาแบบเนี้ยครับ
กี่ถัง
ฮะ
ถังเดียว
เอา ถังนึงกันไหม
อย่างเดียวใช่ไหมคะ เอาโกเกียวด้วยไหมตามเขา
ตัวเกี่ยวตัวเกี่ยว เอาฟาร์มเฮาส์ด้วยก็ได้ครับ
เป็นถัง
อืม นึกว่ากะละมัง มี
เอาถังมา
ฮะ ถังมันเป็นถังใหญ่ไหมครับใหญ่กว่านี้ไหม
ถังอย่างนี้
ใหญ่กว่านี้
ไม่ใช่กันนี่แหละขนาดนี้แหละ
ถังแบบนี้แหละ
อ๋อ เอาก็ได้ครับ
ที่เรานั่งตรงไหนข้างหน้าเลย
แพ้ไอ้ซุ้มที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
หนึ่งสอง
ซุ้มที่สอง อันนี้เงียบจัง
ไม่มีใครมารบกวนนะ
<laughs> ปลาจะกินไหมอ่ะ
ดีสิ
<laughs>
สภาพคันกระรอกเนี่ย
เละมากอ่ะ ไม่เคยได้ล้าง คือเราก็ รู้สึกว่า จะต้อง มั่วๆไปก่อนวันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าใช้ทุ่นป่ะใช่ป่ะ ใช้ทุ่นไหม เราก็ไม่รู้
ที่ทำอะไรอ่ะ
เอา ก็ตกปลาไง
เอาถังอะไรผสมเนี่ย
ไม่รู้ไม่มี ขนมปังก็ออกแข็งๆหน่อยขอบๆแข็งๆ ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเนอะ <laughs> มาธุระนะ โอ้โห
หน้าทับทิม
ไม่มีถัง มาให้หรือวันเนี้ย
เดี๋ยวเดินไปถาม
เดินไปถามหน่อยจะล้างมือล้างไม่ได้ ดูดิต้องก้มล้างอย่างเงี้ยเหรอ ตายเลย ถังถึงก็ไม่มี เอา ลงไปแดกเลย ปลาอะไรวะ
ไม่ไหวเหรอ
ไม่รู้
กินเร็ว
ไม่กินเลย อะไร นี่จะทำอะไร ตีไปกลางบ่อย
มันหิวหรือเปล่าไม่มีคน
กระโห้เหรอ น่าจะเป็นกระโห้นะพี่ บึกป๊อก
อะไรอ่ะเหมือนเป็ดเลยอ่ะ
บึกป๊อก ไอ้เกิน โอเคขอบคุณครับ
บอกพี่เขาดิ
มีถังไหมเนี่ย มีถังให้สักใบไหม ถังเปล่าๆอ่ะ จะตักน้ำล้างมืออ่ะ ทำไมคนมันไม่มานั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่เงียบกันหมดเลย
ไม่มีคน
ไม่มีใครไม่มีคนเลย
แล้วพี่เขาบอกว่าอะไร
ข้างหลังอ่ะ ท้ายบ่อปลาจะกินดีกว่า
กินไวกว่า
กินไวกว่า
ฝั่งนี้ไม่ค่อยปลาไม่ค่อยกิน
ฝั่งนี้
เราก็เลย
กินช้ากว่า
ที่เรามาเพราะว่าอะไรไม่รู้
ไม่รู้
โค้งมาเลย
เห็นว่าไม่ค่อยมีคนดี
ฝั่งนี้มันคนเยอะ
เออฝั่งนู้นคนเยอะเลยมาก็เลี้ยวไปฝั่งนู้นกันหมดเลย
ฝั่งนู้นไปกันหมดเลยฝั่งนี้ไม่มาฝั่งนี้มั่ง อ๋อเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองฝั่งท้ายบ่อกินดีกว่าฝั่งหัวบ่อจะไม่ค่อยกิน
กินแต่กินช้า
กินแต่กินช้า เราก็มาอยู่หัวบ่อ เจ้า <laughs> ครั้งแรก กับบางวลีโอ้โห เขาบอกให้ตีหน้าดิน เราก็ใส่ทุ่น <laughs> แต่ก็เลยปลด stopper ไปออก <laughs> กินเฉยจริงจริงอย่างเขา <laughs> มันต้องเอาวันกินหน้าดินเนี่ย โอ้ยโกโห
ใหญ่ด้วยอ่ะอ้วน ตักอะตัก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ตักก่อน
ไม่เนี่ยเขามาแล้ว
ไหนอ่ะ
ไม่ต้องหรอก
แล้วมันกระโห้ด้วยนะ
เขาไม่ให้ ยก
เขาไม่เอาตาขึ้นใช่ไหม
โอเคขอบคุณครับ
นี่ค่ะ
โอ้โหจริงด้วย <laughs> เฮีย
อู้อีกแล้ว
โอ้ย ก็โหยแล้วมั้ง
จ่าหมู โอ้ย
สวิงมาตัก แล้ว
เราเข้าใจผิดเองแหละเราขอโทษ
มาแล้ว
อ้าวเหรอ
โทษทีครับ สวิงตักเดี๋ยวมั้ง
ฮะ เอาไม่แทงปากเหรอเฮ้ยตัวใหญ่
ไม่มันเทไม่ได้มันอยู่ข้างใน
เอาขึ้นตัวไปไหน พี่แกไปเอาตัว รอแป๊บหนึ่งนะ พี่เขาไปสวิงอยู่ เขาทำอะไรอ่ะ
เทดินเลยมั้ง
ตัวใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่มันแทงไม่ได้หรอพี่
ติดข้างในลึก
อ๋อ
มันติดมุมลึก
เยอะมากเลย
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าตัวเมื่อกี้ เมื่อกี้ใหญ่กว่า ถ้าให้เดา เฉยๆนะ
เหมือนมันแรงกว่า หรือว่าเล่นหวานหวาน
เล่นมันหวานเนาะ แต่ขอเบ็ดมันตัวเล็ก เอาแต่ขอเบ็ดเล็กมาใส่ ขอเบ็ดใหญ่มันไม่ได้กิน กินช้า เนี่ยตัวเล็กใส่ นั่นขาดเลย โหดร้าย ระเบิดเลยอะ
หาไปหนึ่ง
<laughs> PE ขาดไปแล้ว <laughs> ขาดอีกแล้ว หลุด กว่าจะจับทางมันถูกก็ หลาย โอ้หมดเหยื่อไป2 ถัง3 ถังนะ ไอ้เหี้ย
อีกแล้ว
ปลามันกินตอนกลางคืนเหรอตอนกลางวันมันไม่ได้นะ
ได้เดี๋ยวปลาโห่
<laughs> ได้แต่กระโห้ตอนกลางวันนี่ บึกเพิ่งมาได้ตอนเย็นเนี่ย 5-6 ตัวเนี่ย แล้วเอาไม่อยู่สักตัว
<laughs> จะขึ้นจะขึ้น
เอาอยู่ไม่กี่ตัวเอง
จะขึ้นจะขึ้นอยู่แล้ว
จะขึ้นอยู่แล้วแล้วบอก ไอ้อะไรนะไอ้ตะขอ ขาดมั่ง ลูกหมุนระเบิดมั่งตะกร้อระเบิดมั่ง สารพัดเลย สารพัดที่จะเป็น
เอาหน่ะครั้งแรก
เกือบจะดีแล้วเกือบจะดีแล้วเนี่ย
มาครั้งแรกก็งี้แหละ
มาครั้งแรกมาครั้งแรก
เจอหน้าก็ไปป่อหนู
ขอใหญ่ก็ไม่ค่อยกินด้วย หนาหนักเกินไปก็ไม่เอา
โอ้ ป่อหนู
กินอยู่กินอยู่ ได้อยู่
คุณใจเดือนอ่ะนะ
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้ทุ่น ชิงข้างชิงข้างแต่ก็ชิงข้าง
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ไม่ใช่ทุนไส้เดือนเหรอ
ไม่ใช่ทุ่นไส้เดือน กินอยู่กินอยู่ <laughs>
โอ้ตึงเปี้ยะ
แม่งวิ่งขอบๆเลยวะ
ตึงเปี้ยะ
ตึงจริงวะ
อ๋อแล้วเทรนเนอร์ตัวเองมาแล้ว
<laughs>
เทรนเนอร์ตัวเองมาแล้ว เอ้ยตัวจริงขาดอีกไหมเนี่ย
ไม่ขาดแล้วตัวจริง
ไม่ขาดแล้วใช่ไหมคะ
ไปหลุดเดี๋ยวขาดอยู่เนี่ย
เออ
ไม่เล่นแล้ว
พอได้ตึงมือเนี่ย อย่างเงี้ย เอ้ยยะ
ตุ้ม
หน้ามาใหม่ดิ
พอได้ตึงมือตึงมือ ได้อยู่ได้อยู่
หลังจากที่มาวันนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มาวันไหน
<laughs> น่ะแม่งพลิกตัวแม่ง ใหญ่ว่ะ พอกันกับที่บึงอ่ะไซส์40 40 50อ่ะ ไซส์อย่างนี้เลย แม่งเล่นหลายรอบเกิน
อย่าได้ขาดพอ โอ้ยหัวเบลอเลยโอ้ยพี่วิกไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยวพี่มันตัวใหญ่มากเลย
อะไร มันไม่ถึงอ่ะ
ขอดูตัวชัดๆหน่อยตักให้หน่อยดิ เดี๋ยวทับขา นี่ขอดูขอรูปหน่อย
เอ้ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อนนะอย่าพึ่งนะ เขาบอกว่าอะไรนะล่าสุดกี่กระดานนะ ถึงไหมเนี่ย
สี่กระดานใช่ไหม
อันนี้ไม่ถึงหรอกถึงปะไม่ถึง1 2 3 4เอง ขอบคุณค่ะ
หาต่อ
หาต่อ
ไม่หาตัวนะ <laughs>
เอ้า